ลองดูหน่อย สวัสดีค่ะช่อง Dee Phalajivin นะคะ จะมาดูช่างเรืองกับช่างโทน ทำรั้วให้ ทำเสารั้วให้ใหม่ เพราะนั้น มันไม่ยุติธรรมแล้วมันเอียงเอ็น <laughs> ต้องทำให้มันตรง ดัดมันเหรอ เดี๋ยวดูเสียงดังหน่อยนะคะเสียงดัง ทีมงาน เขาถมดินแล้ว ถมทรายให้ได้ระดับ หน่อย แต่พรุ่งนี้ก็จะเทปูนโอ้ยตรงนี้แล้วสูง ตะกี้ป้าแสงพามาดูเขายังไม่ได้ระดับอย่างนี้ตรงนี้ได้ระดับหรอก ระดับสูงตรงนี้แล้วก็เทปูนทับ เดินอีกรอบนึงนะคะนี่ ตะกี้เขาเอาทรายมาส่งคิวหนึ่ง โอ้ตรงนี้ช่วงบ่ายร่มรื่นนะเนี่ยนะ หน้านี้โอเคเลยนะ มานั่งสบายๆข้างหลังได้เลย ฮะ ใช่ นั่งสบายๆ แต่เสียงมันดังดิเสียงรถอ่ะ มันไม่เงียบเหมือนหน้าบ้านนะ หน้าบ้านจะเงียบ หลังบ้านจะมีเสียงดังหน่อย ถม เดินรอบที่สอง ก็ดำประตูให้ดัดประตูให้ ประตูมันคด ประตูมันเอียงขนาดเหล็กมันยังเอียงเลยอ่ะเนาะ ขนาดเหล็กมันแข็งแกร่งมันยังเอ็นเอียงเลยนับภาษาอะไรคนที่มีกระดูก <laughs> กระดูกข้อต่อ มันจะไม่เอียงได้ไงเนาะ ตัวเล็กเป็นไรเหนื่อยเหรอ เอายาพิษเข้าตัวเองอีกแล้ว เฮ้ยวันนี้ได้100แล้วอะช่างเรืองหักช่างเรือง100เลยนะลูกน้องช่างเรืองอะ คนละมวนเลยนะ <laughs> ตัดแล้วต่อใหม่ละ แล้วปรับ เปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเอาหน้าฐานใส่แทน
โอ้ แล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มีเมตตากับประตูป้าแสงนะ มันเอียงมานานแล้วทำให้มันตรงหน่อย ได้แล้วก็ทาสี อยู่แรงผู้ชายนะปิดก็ปึงปึงทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ เขาไม่ค่อยระวังเหมือนผู้หญิง เขาก็เต็มที่เลย โหเพิ่งจะ2 นาทีเลยแล้วเราจะถ่ายอะไรดีเนี่ย มันตั้ง8 นาทีมันเพิ่งจะ2 นาทีเอ๊ะมาถ่ายตรงนี้ดีกว่านี่ ตัวเล็กเขาจัดสวนหย่อมให้ เขาบอกว่าให้ป้าแสงเฮ้ยแล้วตรงนี้ มันบดบังทัศนียภาพนะเนี่ย จัดมุมใหม่ค่ะ เนี่ยตัวเล็กครีเอทีฟทำสวน เขาจัดสวนให้ป้าแสงบอกไว้ ไลฟ์สดไลฟ์สด เฮ้ยไม่ตรงนี้มันเอียงอ่ะมันไม่มีน้ำเหรอแล้วปรับมันใหม่ได้นะ มันเอียงมาด้านนี้เออปรับมาทางหน้าหน่อย
เอียง
ขยับมันหน่อยขยับมันได้เนี่ย ขยับได้ไหม
ไม่มีน้ำ
เลื่อนเลื่อนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปล่อยตามธรรมชาติเถอะเดี๋ยวป้าแสงเอาน้ำใส่ เดี๋ยวมันจะตายเอาเบาเบาเดี๋ยวมันตายเอาปล่อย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 ตามธรรมชาติ
ทำได้
ปล่อยตามธรรมชาติมัน เดี๋ยวได้น้ำเดี๋ยวมันก็เองเอียงในหาน้ำ นี่สาระขึ้นเลยนะเนี่ย ไม่ตาย
เนี่ย ไม่ได้
สาระสาระเดี๋ยวลาก สาระรุ่นใหม่สาระรุ่นเก่าไปแล้วอยู่ไหนแล้วสาระรุ่นเก่านี่ นี่คู่ ต้นตระกูลของสาระรุ่นเก่า นี่มันน่าจะขายได้นะเนี่ย เนาะเป็นลูกกระถางด้วยอ่ะไม่ได้เหมือนเป็นบอนไซอะนะ เขาน่าจะมีร้านรับซื้อบ้าง โอ้ยอีเรามาต่อตรงนี้ได้เลยอ่ะ ข้างหน้าได้เลยอ่ะ ติดต่อข้างหน้า ติดข้างหน้าปูข้างหน้าต่อ ช่างเรืองช่างเรืองค่ะช่างเรืองไม่ได้ยิน
ช่างนง
เออช่างนงช่างนง
ครับ
ทำนี่เสร็จแล้วปูตัวหนอนต่อให้หน่อยไปเลย ตัวหนอนปูไปเลยนะ
ปูต่อจากเนี้ยเหรอ
จ้ะ
ครับ
ต่อไปเลยมันจะได้มีที่กว้างหน่อย ขอบคุณนะคะ
ออกไปได้ไหม
ช่างเจดี
มันต้องรูปแบบก่อน
เท่าที่เดิมไปแหละ
ครับครับ
เต็มที่กับมันนั่นแหละใส่ไปจะได้มีที่เดิน ก็เหลือเดินหน่อยนึงแล้วก็เอาเก้าอี้สนามมาสักชุดหนึ่งเนาะ นั่งตรงนี้
สั่งลำพูมาสักชุด
น้ำพูดเหรอมันยุงอะ อะไรที่มันต้องดูแลป้าแสงไม่ค่อยชอบ มันมีไฟอะมันต้องเดินไฟ ไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำพุ ที่จริงก็ดีเหมือนกันนะไว้มีเงินก่อน ไว้ทำรายได้ก่อน ไว้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำก่อน
นี่เราไม่ใส่
แต่งสวนแบบญี่ปุ่นนะน้ำพุนะ มันจะได้อยู่ อันนี้มันไม่ต่ำไปเหรอคะช่างนงพอดีแล้วใช่ปะ
ตรงไหนนะ
ไม่ต่ำใช่ปะ
มาปูนขึ้นมาให้เจ๊
อ๋อ
ปูนขึ้นมา ก็เหลือ อนาคต ปูนขึ้นมาเหลือแค่นี้เจ๊ ไม่ให้น้ำมันครับ
ที่สะดุดหัวป้อมตีนพอดีเลยนะ
ถ้าเกิด
<laughs> ก้าวไม่พ้นสะดุดพอดี
ถ้าไม่งั้นก็
เออ
จะเอาเสมอมันก็เวลาปูก็อยากปูก็ขึ้น
ไม่หรอกก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเออเท่านี้แหละ
นะ เดี๋ยวเรา มันมนหน่อย
ประมาณนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไปนู่น
ได้อยู่ ปรึกษาช่างว่าเทต่ำไปหรือเปล่าเขาบอกได้ไม่เป็นไร โอเคตามนั้น ถ้าเทเราคงจะกว้างนะดูเลยนะ เขากำลังทำไอ้นั่นให้ ทำเสารั้ว ก็ตากแดดตากแดดเลย ดู ช่วยกันคนละไม้ละมือ คนละไม้ละมือแดดบ่ายๆแดดบ่ายๆนี่จะร้อน อากาศก็จะร้อน ทีมช่างเขาก็ให้กำลังใจหัวหน้าทีม <laughs> อันนั้นก็พิจารณาเหล็กอยู่ว่าจะทำยังไงดี <laughs> สามัคคีทำช่างสามัคคีทำคนละไม้คนละมือ หลายคนก็ทำเสร็จไวคนเดียวก็ช้าหน่อยนี่นะบิ๊กมา เรียกละเรียกลูกน้องไปทำละช่างเลย ไม่ว่าง บิ๊กมอก็เป็นเพื่อนคุณแม่ดูช่างทำงาน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง Onward ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คนบรรยายคืออภิรภาค่ะ ช่องอภิรภา อภิรภาพาทำบุญ อภิรภาแก้วชยา ลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วอำเภอดงไก่จังหวัดเพชรบูรณ์ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เมื่อดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ